สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนก็มีเพื่อนๆบอกกันมานะผมว่าพี่ฮะอยากให้พี่ตีแพ็กสัตว์น้ำสัตว์โลกล้านปีบ้างฮะโอเคครับผมทุกคนก็อย่างที่เห็นว่าพี่ไม่ค่อยได้ตีเลยเนาะแบบว่ารีวิวแต่แพ็คไดโนเสาร์นะผมนั้นเดี๋ยวจัดให้แล้วกันครับผมทุกคนไม่ได้ตีนานแล้วเนาะแต่ถ้าอย่างว่าถ้าเกิดไปตีเฉยๆมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับผมไม่รู้จะรีวิวอะไรทำคลิปหน้าผมเพราะฉะนั้นพี่หาตัวรีวิวมาให้แล้วครับผมวันนี้ครับผมตัวที่จะรีวิวเอา <laughs> อย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งค้างขอร้องตัวยังไม่ได้เริ่มเลย วันนี้ครับผมตัวที่จะรีวิวนั่นก็คือโอ้โหเรียบร้อยโอ้ยยังรอดยังรอดเจ้า RHOMALEOSAURUS นะผมว้าวนี่เลยครับผม ก็เป็นสัตว์น้ำนะผมเรียกได้ว่าเป็นตัว regen ระดับ3ด้วยนะผมเปิดได้จากแพ็ก JW นั่นเองครับผมทุกคนอย่างที่บอกอะถ้าแบบว่าตีเฉยๆอะแพ็กสัตว์น้ำเนี่ยพี่ไม่มีตัวรีวิวมันก็เลยไม่รู้จะทำอะไรครับผมจะทำแพ็กที่แบบตีไปวันๆมันก็กลัวแบบคนดูจะเบื่อเอานะผมประมาณนั้นและตัวรีวิวใครวะเนี่ย จะว่ายหนีไปไหนแล้วลูก <laughs> อ้าปากไปเลยอ้าปากไปเลยตัวนี้สวยดีครับผมทุกคนโอ้โหเป็นไงท้องเนียนตัวเนียนเลยครับผม regen ระดับ3นะผมก็เลือดเนี่ยอยู่ที่ 1,361 นะผม damage อยู่ที่385นะผมทำเงินอยู่ที่ 12,600 ต่อ 12 ชั่วโมงว้าวว้าวครับผมทุกคนโอเคครับผมไหนดูร่างแรกแล้วใช่ไหมพี่มี2ตัวพอดีเลยเดี๋ยวจัดให้ครับผม ฟิลมันเลยวันนี้ฟิลเลยเอาให้เห็นเห็นเลยครับผมทุกคนร่างที่2มา ร่างแรกไม่พอใจครับผมขอร่างที่2ได้ไหม ขอร่างที่2ได้ไหมมาแล้วครับผมนี่เลย เฮ้ยเราเอาอ๋อวันนี้มี boss alert นี่หว่าลืมดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาตีให้ดูแล้วกันครับผมนี่เป็นไงอะ ว้าวกระตุกจัดๆครับผมขอบคุณไปดิ <laughs> ไม่ได้กระตุกแหละตัวว่ามันจะค้างเลยอะโอ้โหมันไม่ได้กระตุกอย่างเดียวที่มันจะค้างเลยอะทุกคน คืออะไรวะอากาศมันร้อนหรือยังไงไปกินอาหารลูกไม่ต้องว่ายนาน โอ้โห แล้วจะเด้งให้ได้เลยมั้งชีวิตเนี่ยเอาโอ้โหว่ายโอ้โหว่ายอย่างดีครับผมว่ายกินปลาเร็วมากครับผมนี่เลยครับผมใครอยากได้นะผมในแพ็ก JW เลยซึ่งมันคือตัวนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูนี่ตัวนี้ครับผมเห็นไหม โอเคครับผมทุกคนจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ นี่แหละครับผมจะไปตีแพ็คเราก็ต้องรีวิวอะไรให้ดูไงพี่เลยไม่ค่อยได้แบบทำเนาะเพราะว่าไดโนเสาร์สัตว์น้ำกับสัตว์โลกล้านปีพี่มันน้อยนั่นเอง เอาละผมแล้ววันนี้มีแพ็คน้ำแน่นอนครับผมนี่โอเคถ้าเราตีนะผมจะได้ตัวนี้เลย เป็นระดับ super rare นะผมซึ่งพี่เคยรีวิว level max ไปแล้วนั่นเองครับผมจัดดีครับผมมา โอเคโอ้ย ช่วงนี้มันเป็นอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ตกใจที่ตัวมันโหดนะมันเป็นอะไรมันชอบเอาแบบมา2ตัวคู่แฝดอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงจะขิงตัวว่ามีตัวเยอะกว่าตัวหรือยังไงโอเคทุกคนเอาแบบชนธาตุไปเลยนะถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ให้ตูได้บ่นตลอดอะ แล้วไอ้เจ้าดังเกิลกับเนี่ยดังเกิลซอรัสกับไอ้ตัวเมื่อกี้อะไรวะเมกาโลดอนใช่ไหม มันฟิวไปหมดแล้วครับผมพี่ฟิวเป็นไฮบริดด้วยแล้ว2ตัวนี้เป็นไฮบริดม่วงวิบวับด้วยครับผมก็คือเมกาเชลอนนะผมกับอีกตัวหนึ่งอะไรวะโมซาซอที่มันหุ้มเกาะ โอเคครับผมตอนแรกเราแทงไปก่อนนะไอ้นี่ก็มัวแต่บ่นเนาะ <laughs> วันนี้บ่นเยอะจัดเลยตัวโอเคครับผมมันเก็บแต้มไว้ฮะไม่รู้เอาไว้ทำไมแต่กันหนึ่งไปแล้วครับผม โอเคฮะ3แต้มเข้าไป3มาขอโอ้โหเปลี่ยนตัวครับผมโธ่เราอุตส่าห์ชนท่าทำไมนายไม่ใจเลยอ่ะ ทำไมนายต้องเปลี่ยนตัวมาด้วยอ่ะเพื่อน เฮ้ยเนี่ยมัน เครื่องมันร้อนหรือยังไงวะมันรู้สึกสะดุดมากเลยอ่ะถ้าสะดุดมากเกินไปขออภัยด้วยครับผม ปกติของพี่ก็ไม่สะดุดขนาดนี้นะวันนี้เป็นไรวะ เกิดอาการอะไรขึ้น โอ้โหแล้วการ3โอ้โห6ครับผมแล้ววันนี้ต้องรีวิวด้วยดูจะทำยังไงและตบ6ครับผมปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูก มาแล้วครับผมโมซาซอมาแล้ว ดังเกิลโอเคไม่มีปัญหาครับผมอย่างนี้ชนะใสๆสบายๆไป นอนบักเรียบร้อยไปดี ตัวเอามาเสมอธาตุเลยนะแต่ แกเล่นเปลี่ยนตัวมาก่อนเองเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับความเป็นจริงและตบด้วย4อะไรสะกิดโมซาตอหรือเปล่าลูก <laughs> มันเบาเกินไปรู้สึกมันจะเบาเกินไป โอ้โหไม่ตึงเลยอ่ะไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผมว่าดังเกิลโอซอรัสอีกตัวหนึ่ง แกหรือเปล่าที่ผสมกับโมซาซอใช่ไหมแกหรือเปล่า หรือไม่ใช่วะ เอ๊จำไม่ได้เมกาโลดอนผสมกับไอเต่าใช่ไหมหรือว่าโมซาซอผสมกับเต่าวะช่างมาเถอะไป ถ้าไม่ตายไปนอนหมาครับผมโมซาว้ามาแล้ว ตีวงอย่างสวยตีวงอย่างสวยและเป็นไงอ่ะโอ้โหปากลากดินไปด้วยเป็นไงอ่ะฟึบฟึบฟึบหางสะบัดมาวับเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม ว้าเท่จริงเลยว่ะโมซาซอมันเท่จริงๆเลยว่ะเป็นต้องบอกว่าเป็นสัตว์น้ำที่พี่ชอบ ที่สุดแล้วแหละคิดว่าที่สุดครับผมในสัตว์น้ำนะโอเคครับผม อย่าค้างตูขอร้องโอ้รอบสอง คือไม่รู้วันนี้มันเป็นอะไร <laughs> มันจะเด้งให้ได้เลยครับผมทุกคน นี่ก็ปกติเอ้ยมีตัวเดียวกันนะเพื่อนมันมีตัวเดียวกันน่ะเอ๊รู้สึกแกจะมีตัวเหมือนฉันเลยนะ แต่ว่าเมกาโลดอนเราไม่มีครับผมเพราะเราเอาไปฟิลแล้วนี่โมซา gen 2ไปเลยทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ชนธาตุครับผมชนธาตุ จะไม่ตึงพอไหวเหรอโถ AI เราค่าพลังใกล้เคียงต่างกันแค่ <laughs> เลเวลเดียว ของเรา40ของมัน39ครับผมตัวพวกนี้พี่รีวิว level max ไปหมดแล้วนะใครอยากดูตั้งแต่ล่าง1ถึง4ก็ไปย้อนดูคลิปได้ครับผมเอาละ โอ้โหโยกเลยครับผมไม่มีปัญหาครับผมแบบนี้แล้ววันนี้ตัวที่ตูรีวิวที่ตูรีวิวไปหรือยัง ตูยังสงสัยอยู่เลยว่าตูรีวิวไปหรือยัง <laughs> ถ้ารีวิวซ้ำยังไงขออภัยด้วยนะครับผม โอ้โหพี่ขยันตบจังเลยอะ damage แค่นี้ทำไมพี่ขยันตบจังเลยอะคอยาวลูกพ่อ รอก่อนนะลูก ไดโนเสาร์น้ำก็มีคอยาวเหมือนกันนะไดโนเสาร์บนบกก็มีคอยาวเหมือนกันและยังเลือกที่จะตบ3โอ้โหยาวแล้วครับผมก็ยังดีนะรอบที่แล้วคือมันเปลี่ยนตัวชนะธาตุขึ้นมาใช่ไหมแต่รอบนี้ครับผมพวกไม่เปลี่ยนนะอยากแบบว่าตี เนี่ย1 ต่อ 1ใช่ไหมโอเคดีมาก AI ไปนอน บับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมเจ้าโคโดซอรัสมาแล้ว คือรอบแรกมันเปลี่ยนตัวชนะธาตุมาใช่ไหมรอบนี้มันอยาก1 ต่อ 1ฮะแล้วก็เรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อ มาแล้วครับผมโคโนซอรัสมาแล้ว ตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันเลยเอาละผมมันเหลือ1ใช่ไหม เมกาโลดอนแกก็ได้ไปนอนหวานเหมือนกันแหละไปนอนบักเรียบร้อยไปดิ เอาล่ะเมกาโลดอนมาแล้วเมกาโลดอนตบ4ไปเลยเพื่อนก่อนที่แกจะไม่มีโอกาสได้ตบโอเคสวยงามโอ้โหทำดีแล้วลูกพ่อ มาแล้วครับผมโมซาซอรัส gen 2มาแล้ว อันนี้พี่ก็เอาไปทำไอตัวนั้นแล้วนะอาโมมาต้าใช่ไหมไปผสมฟิวไฮบริดม่วงวิบวับครับผมแต่พี่แบบชอบในตัวโมซาซอไงไม่ว่าจะ gen 1 gen 2พี่เลยแบบทำขึ้นมาใหม่ครับผม ไป นอนมาครับผมท่าเดียวกันนะโอ้ย gen 2เว้ยอันนั้น gen 1อันนี้ gen 2เว้ยฟึบมาแล้วลากปากยาวมาฟึบหางสะบัดเหมือนกันฟึบปั๊บฟึบปั๊บเงี้ยมเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผม โอเคพอเล่นไปสักพักหนึ่งมันเริ่มไม่ค้างแล้วครับผมแต่ตอนแรกนี่คือค้างจัดเลยนะ <laughs> ยังได้อยู่รอบท้ายครับผม โอ้โหแล้วตัวรีวิวยังไงวะเนี่ยแบบนี้มันจะได้ไหมแต่ค่าพลังเราสูงกว่านะแต่ว่าเราแพ้ธาตุมันครับผมทุกคนลองดูแล้วกันไปจัดครับผมถ้าแพ้ไม่อย่าว่ากันนะ พี่เอาแบบตึงๆครับผมเอาม่วงวิวับลงด้วย <laughs> ลงด้วยครับผมม่วงวิวับโอเค โอ้โห มันจะมีใครเขาเล่นแล้วเอาตัวเสียเปรียบมา <laughs> โอ้โหใช่ไหมมันจะมีใครทำวะ โอ้โหปามี่นี่เขาก็ชอบจริงๆเลยนะไอ้เรื่องความเสียเปรียบเนี่ยต่อให้ AI เหรอโอ้โหเรียบร้อยไปดีต่อเยอะ 7 3 21โอ้โหให้รู้เลยว่าเมกาเชอรอนครับผม <laughs> ม่วงวิบวับของเราได้มาเป็นแค่ตัวแทงอะ เอ้ยจะทำยังไงวะเนี่ย เอาละครับผมแต่อย่างน้อยให้ลงไงให้ดูว่านี่ครับผมเอาม่วงวิบวับมาแบกด้วยและ6แต้มเข้ามาแล้วครับผม ขอ6ได้6ครับผมของจริงปึ๊บ โอ้โหทำดีแล้วลูกพ่อเมกาเชอรอนใส่แทงมาแล้วครับผมดังเกิลโอซอรัสมาแล้ว เอาดังเกิลตบมันไปก่อน เอาดังเกิลตบมันลงไปก่อน <laughs> ไม่มีปัญหาครับผมไป นอนบักปึ๊บเรียบร้อยไปดีดังเกิลนี่เลือดน้อยกว่าเมกาเชลอนอีกนะมาแล้วครับผมดังเกิลอีกตัวฮะ และเปลี่ยนตัวครับผมโอ้โหเอาโคโนขึ้นมาครับผม เอา อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยไม่ตีแบบนี้ก็ไปนอนต่ออีกตัวดิไปนอนบักปั๊บปั๊บเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเรียงตัวครับผมเอาละครับผมแกมันก็แค่ร่าง DNA เข้าใจไหมไอ้ดังเกิลโอซอรัส นี่ของจริง โอ้โห เอ้ยไม่ใช่มันชื่อดังเกิล ไม่ใช่ว่ะคนละดังเกิลนี่ว่ะของเราดังเกิลโอซอรัส <laughs> ผิดตัวผิดตัว <laughs> โอ้โหการสองครับผม ขอแบบเน้นๆหน่อยได้ไหมเจหึงเน้นพอไหมป้ามี่เน้นพอไหม AI ทำอย่างเงี้ย7ครับผมตบ7ด้วยครับผมโอ้โหมันจะโหดจังวะ AI อุ้ยตีลังกาตีลังกากับหลัง บึ๊บ บับโอ้โห โยกครับผมแต่ไม่เจ็บโยกนะฮะแต่ไม่เจ็บ เอาละครับผมเปลี่ยนตัว RHOMALEOSAURUS หมา เอาละครับผม ส่งมันลงไปนอนหวันลูก ไป นอนวากนี่เป็นไงนี่ตีลังกาแบบสวยๆต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้วน 2-3 ตลบบับเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม แม่วันนี้ได้รีวิวอ่ะ <laughs> จริงๆก็อยากตีสัตว์น้ำบ้างแหละครับผมแต่ตัวพี่ไม่ค่อยมีเนาะโอเคครับผมอีเวนต์จบไปครับผมวู้ มา ได้ตัวนี้เลยครับผมแต่ว่าเราจะได้ DNA กับเงินเขียวด้วยเนาะนี่เลยครับผมทุกคนโอเค อย่างน้อยวันนี้ก็ตีจบมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีแพ็คเข้ามาครับผมแล้วก็เป็นบอส alert ด้วยใช่ไหมโอเคปลดล็อกครับผมตัวนี้มี ฟิลไฮบริดด้วยนะพี่จำไม่ได้ว่าฟิลตัวอะไรครับผมแต่พี่ทำไปแล้ว เฮ้ยแพ็คป้าโดก็จะมาแล้วว่ะ เฮ้ยแพ็คมันเยอะที่เป่งเลยว่ะทุกคน <laughs> จริงๆเกมมันขยันให้แพ็คมามากเลยสุดยอดก็ดีครับผม นี่ครับผมและบอสโอเมก้า09ครับผมไม่ค่อยมาบ่อยนะไม่ค่อยมาบ่อยครับผมใครอยากจะตีใครอยากจะหวดเขานะผมจัดมาได้เลยฮะของพี่เนี่ยอยากให้แบบเขาอัปเดตในอนาคตเนี่ยเอาบอสเรานะผมมาชนบอสกับเขาได้นะเพราะว่าจริงๆพี่ก็มีบอสเหมือนกันใช่ไหม คือถ้าเขาเอาแบบให้ชนบอสได้นะ บอกเลยว่าโอเมก้าหวานหมูโอ้วันนี้ขยันค้างด้วยเนี่ยถ้าเกิดเขาให้เอาบอสเราไปตีนะ อีกนิดเดียวพี่จะรีวิว level max ได้แล้วครับผมทุกคนขอเก็บก่อนช่วงนี้